พบกับนายแพทย์ธนัญชัยอัศดามงคลค่ะ แพทย์เฉพาะทางด้านศัลยกรรมตกแต่งและความงามโรงพยาบาลบางมดค่ะ สวัสดีค่
สวัสดี
สวั
ะ
ค่ะ
สดีครับสวัสดีครับ
อยากรู้มากเลยว่าปัญหาที่เกิดขึ้นกับดวงตาที่คุณหมอเจอเคสมาเนี่ยมีอะไรบ้างคะ
จริงๆปัญหาเรื่อง ดวงตาเนี่ยครับอย่างที่คุณนาเดียบอกครับเวลาพออายุมากขึ้นก็จะมีเรื่องของหนังตาตก
ค่ะ
แล้วก็ไขมันใต้ตาก็จะเยอะขึ้น
อ่า
เป็นถุงนะบางคน
เรียกว่าเป็นถุงใต้ตาใช่ครับ
สะสมเงิน
แล้วก็
นี่ไงสะสมได้มากเลยตอนนี้
เออ รวยไงรวย
แล้วใต้ตาเนี่ยก็จะเริ่มมีรอยยับรอยย่นตามอายุนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
สุดท้ายก็คือหางตาที่ตกลงเพราะฉะนั้น
ค่ะ
อืม
เนี่ยการทำศัลยกรรมความงามเนี่ยก็3อย่างนี้รอบดวงตาที่คิดก็คือการทำตา2ชั้นเพื่อเก็บหนังตาที่ตกนะครับการ
ค่ะ ค่ะ อ
ค่ะ
เก็บถุงใต้ตาและสุดท้ายก็คือการดึงหางตาขึ้น
ืม
อ
อืม
ก็เป็น3อย่างที่มักจะทำ
ืม
อย่างบางคนเนี่ยไม่เห็นว่าเป็นถึงขั้นถุงใต้ตานะคะแต่ว่าตาดูเหนื่อย
ศัลยกรรมรอบดวงตา ครับ
อ่าใช่
แบบอย่างเงี้ยอย่างนั้นเรียกว่าอะไรคะคุณหมอ
คือเขาเรียกว่าเป็นรอยคล้ำใต้ตาเฉยๆครับพวกนี้ก็เป็นจากตัวผิวอะครับคือถ้าเกิดสมมติว่าเป็นจากที่ผิวที่มันย่นด้วยแล้วก็มีรอยคล้ำเนี่ยการรอยคล้ำเราใช้เลเซอร์ช่วยได้แต่ว่ารอยยับรอยย่นเนี่ยจะต้องอาศัยการผ่าตัดช่วย
มันร่วงลงมาดูเหนื่อยอย่างเงี้ยค่ะ อืม อ๋อ หมายถึงว่าสมมุติมีปุ๊บตรงนี้ปุ๊บผ่ายังไงคะคุณหมอ
อืม
การผ่าตัดเก็บถุงใต้ตาเนี่ยมี2 วิธีครับวิธีแรกก็คือทำจากด้านในตาอันนี้เหมาะสำหรับคนที่อายุน้อยๆคือยังไม่มีรอยยับรอยย่นใต้ตามากแต่ว่ามีถุงละแล้วก็ทำจากด้านในตามันจะไม่มีรอยแผลให้เห็นเลย
อ๋อค่ะ ค่ะ ค่ะ คือพลิกออกมา
พลิกหนังตาด้านล่างแล้วก็เอาไขมันใต้ตาออก
ค่ะ อ๋อ
ค่ะ
อาจจะใช้วิธีใช้เลเซอร์ช่วยก็จะช่วยให้การบวมน้อยลงนะครับแผลหายเร็วขึ้น
ทีเนี้ยค่ะเอิงเคยเจอคนที่เอาถุงใต้ตาข้างล่างออก
ครับ
ค่ะ
แต่ปรากฏว่ามันกลายเป็นห้อยกว่าเดิมเพราะมันเหมือนตอนแรกเนี่ยมันมีไขมันช่วยพยุงไว้แต่พอเอาไขมันออกปุ๊บมันกลายเป็นย่นย่นแล้วก็ยิ่งบุ๋มลงไป
เอ้า ค่ะ เออทำยังไงล่ะ
ครับ
กว่าเดิมอย่างเงี้ยค่ะ
อันนี้เป็นปัญหาที่เจอได้บ่อยนะครับคือ
คะคุณหมอ ค่ะ
อ๋อ
เวลาถุงใต้ตาเราจริงๆแล้วนะไขมันใต้ตาเรามี2ชั้นครับ
อือฮึ
คือชั้นตื้นกับชั้นลึกเพราะฉะนั้นเวลาที่หมอจะผ่าตัดเนี่ยเราจะต้องเอาเฉพาะชั้นตื้นออก
ค่ะ
อ๋อ
แล้วเราต้องกะประมาณคือจะต้องเอาไขมันแล้วก็เอา
ให้พอดีพอดี
ใช่ครับเอาผิวหนังออกให้พอดีพอดีคือถ้าเอาออกน้อยไปมันก็ยังเห็นว่ายังเป็นถุงใต้ตาอยู่แต่ถ้าเอาออกเยอะไปก็อาจจะทำบางทีทำให้ตาแหกหรือว่าบางที
ค่ะ เออ
อืม
ทำให้บุ๋มเกินไปทำให้ยิ่ง
ก็แย่กว่าเดิม
ใช่ยิ่งเป็นตาโหลเพราะฉะนั้นเนี่ยการประมาณของแพทย์เนี่ยสำคัญครับ
อืมค่ะอ่ะอีกเรื่องหนึ่งที่เจอบ่อยทั้งคุณผู้หญิงแล้วก็คุณผู้ชายคือเรื่อง
โอ้ตายละ ค่ะ
หางตาเนี่ยตกลงมา
อืม
สามีดิฉัน
ตกมากเลย
พี่ <laughs> พี่เดียบอกว่าเอิงพาไปเถอะสักทีเพราะตอนนี้ตาคือจะปิดตาข้างๆอยู่แล้วเงี้ยค่ะวิธีการรักษาทำยังไงได้บ้างคะ
ครับ ก็ที่วิธีที่ดีที่สุดตอนนี้ก็คือมีการผ่าตัดนะครับการผ่าตัดเนี่ยสามารถยกหางตาขึ้นได้
<laughs> ค่ะ
มันทำยังไงคะแล้วมันเจ็บขนาดไหน
อืม เก็บหนังเหรอคะคุณหมอ
เป็น ใช่ครับเป็นการผ่าตัดเล็กครับฉีดยาชาทำ10-15
ค่ะ
นาทีก็เสร็จนะครับ
ก็คือเปิดหนังตาขึ้นมาเห
อ๋อ
คือโดยปกติเนี่ยถ้าเราทำตาสองชั้นเนี่ยก็จะมีอย่างที่รู้อยู่แล้วมีวิธีกรีดวิธีเย็บใช่ไหมครับแต่ว่าวิธีใหม่ล่าสุดก็คือเราใช้เลเซอร์ช่วยแล้วทำจากด้านในตาก็จะช่วยให้แผลเนี่ยน้อยลงแล้วก็หายเร็วขึ้นแล้วก็อีก
รอคะ ค่ะ
อืม
อย่างหนึ่งคือการเก็บชั้นเขาเรียกว่ายกหางตาขึ้นแล้วก็จะมีแผลเล็กๆซ่อนอยู่ตรงไรผมนะครับเพื่อยกหางตาขึ้นด้านบน
อ๋อ คือเหมือน mini lift up อะไรอย่างงี้ป่ะคะไปจึ๊กตรงนี้
ใช่ครับ
อืม
นิดนึง
ใช
สิบ่ห้านาทีเองเหรอคะ
ดึง
ใช่ครับ 5
วิดีจังเลยอ่ะ
พี่เดีย
ควรนะเอ๊ะหรือว่าเราจะทั้งทีมกันเลยยังไงดี
<laughs>
<laughs>
มาถึงตาตึง
แล้วทางมันจะชี้อย่างนี้เหมือนที่พี่เดียทำไหมคะถ้าเกิดทำเสร็จปุ๊บมันจะแบบ
ก็ไม่ต้องทำขนาดนั้นสิ
ต้องให้พอดีพอดีครับก็จะต้องกะให้ประมาณคือเราต้องคุยกันก่อนว่าเราต้องการตาเชิดขนาดไหนตาหางตาขึ้นขนาดไหนครับ
อืม ค่ะ เพราะบางทีมันไม่ใช่แค่หางตานะพี่เดียที่ตกมันตกตั้งแต่คิ้วลงมา
ค่ะ
ใช
มันตกอ่ย่างนี้เลยตก
ก็ไปยกตรงคิ้วอย่างเงี้ยเหรอคะคุณหมอจึ๊ก
ใช่ครับก็มีการยกคิ้ว
เนี่ย
ทุกอย่างทำร่วมกันได้ครับ
เคยอ่านว่า
อ๋อ
ดาราฝรั่งเซเลบฝรั่งเนี่ยเขาไปเหมือนตรงเนี้ยค่ะจึ๊กอย่างนี้ปุ๊บแล้วก็ตึ๊กอย่างเงี้ยแล้วไปเก็บไว้ที่ไรผม
ครับ ใช่ เขาเรียกว่าการดึงหน้าผากครับการดึง
ค่ะ
อ๋อ
หน้าผากเนี่ยจะสามารถยกคิ้วขึ้นได้แล้วก็เก็บรอยยับรอยย่นตรงที่อยู่ตรงกลางได้
แถวนี้คือไม่ต้องโบท็อกไป
อืม
ใช่ทีนี้การดึงหน้าผากก็มีหลายวิธีครับอาจจะเป็นแค่ใช้ร้อยไหมอย่างที่คุณนาเดียบอกหรืออาจจะเป็นการผ่าตัดถ้าเป็นเยอะๆก็ต้องผ่าตัดมีรอยแผลตามรอยเนี่ยเราก็จะดึงขึ้นได้หมดหรืออาจจะเป็นการผ่าตัดส่องกล้องก็ได้ซึ่งเป็น
เลย ค่ะ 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 อ๋อ
ค่ะ
เทคโนโลยีใหม่แผลก็จะเล็กลงหายได้เร็วขึ้น
อ๋
ส่องกล้องยังไงคะ
ใช่
อ
คุณหมอปกติแบบส่องเข้าไปข้างใน
ครับก็จะมีแผลเล็กๆ แผลเล็กๆแค่3จุดครับตรงนี้แล้วก็เราก็ส่องกล้องแล้วก็ดึงหน้าผากขึ้นพร้อมกับ
อ๋อ
ค่ะ
แม่เกิดยุคนี้นี่มันดีจริงๆเลยอะ
ดึงคิ้วขึ้น
ดีค่ะมันปลอดภัยและผลข้างเคียง
<laughs>
ค่ะ
คือมีอะไรบ้างไหมคะถ้าเกิดสมมติไปยกคือสิ่งที่ต้องควรระวังไว้ก่อนอย่างเงี้ยค่ะ
จริงๆแล้วการทำศัลยกรรมทุกอย่างครับสิ่งสำคัญที่สุดก็คือเรื่องของความปลอดภัย
ค่ะ
อืม
ทีนี้เราจะทำสมมติว่าเราเช่นเราทำตาอาจจะได้ตาชั้นตาที่สวยแต่ถ้าอนาคตเกิดแผลติดเชื้ออย่างเงี้ยเราเรียกไม่ปลอดภัยเพราะฉะนั้น
อืม
อืม
ทำไงถึงจะปลอดภัยก็เราก็ต้องศึกษาหาข้อมูลให้ดีครับอย่างแรกต้องเลือกสถานที่ต้องเป็น
ค่ะ
อืม
คลินิกหรือโรงพยาบาลที่ไว้วางใจได้โดยเฉพาะเรื่องความมาตรฐานด้านการติดเชื้ออันที่
ที่ไว้วางใจได้ ค่ะ
ค่ะ
สองก็ต้องเลือกแพทย์ก็
ค่ะ
อืม
ต้องเป็นแพทย์ที่จบเฉพาะทางโดยตรงแล้วก็แพทย์ที่มีประสบการณ์มากๆก็จะประเมินได้ว่าผ่าตัดยังไงวิธีไหนถึงปลอดภัยสุดท้ายก็
ค่ะ
อืม
คือเรื่องของวัสดุอุปกรณ์นี่ก็ต้องได้มาตรฐาน
ค่ะ
ครับ
วันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณคุณหมอมากเลยค่ะ ที่มาให้ความกระจ่างเกี่ยวกับความสวยรอบดวงตานะคะ กับพวกเราในวันนี้ขอบพระคุณ
ขอบคุณค
ครับยินดีครับ
ค่ะ
่ะ